ในอาณาจักรของสัตว์โลก ความเร็วเป็นคุณสมบัติที่สำคัญ และบางครั้งเป็นปัจจัยที่ชี้ขาดในการเอาชีวิตรอดของสัตว์ชนิดนั้น สัตว์หลายชนิดมีวิวัฒนาการเพื่อให้มีความเร็วที่น่าทึ่งในการวิ่ง บิน หรือว่ายน้ำ ไม่ว่าจะเพื่อหลบหนีผู้ล่า หรือเพื่อจับเหยื่อกลายเป็นผู้ล่าซะเอง และท่ามกลางสัตว์ที่มีความเร็วทั้งหลายเหล่านั้น มีสัตว์หนึ่งชนิดที่มีความโดดเด่นที่สุดในเรื่องของความเร็วในการบิน คือ เหยี่ยวเพเรกริน Peregrine Falcon มันไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ที่เร็วที่สุดในอากาศ แต่ยังเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในโลกเมื่อพิจารณาจากความเร็วในการพุ่งตัวลงจากที่สูง เหยี่ยวเพเรกริน Peregrine Falcon เป็นนกล่าเหยื่อที่มีชื่อเสียงในด้านความเร็วและความแข็งแกร่ง จัดอยู่ในวง Falconidae และพบได้ทั่วไปในเกือบทุกภูมิภาคของโลก เหยี่ยวเพเรกริน ถือเป็นสัตว์ที่มีความเร็วสูงที่สุดในโลก โดยเฉพาะในขณะที่พุ่งลงจากที่สูงเพื่อจับเหยื่อ ความเร็วสูงสุดที่เคยบันทึกได้คือประมาณ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่บินปกติในแนวราบ เหยี่ยวชนิดนี้สามารถบินด้วยความเร็วประมาณ 65-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลักษณะทางกายภาพของเหยี่ยวเพเรกริน เหยี่ยวเพเรกริน มีความยาวลำตัวอยู่ระหว่าง 34-58 เซนติเมตร ส่วนน้ำหนักของมันแตกต่างกันไปตามเพศ โดยเพศเมียมักจะมีขนาดใหญ่กว่าเพศผู้ มีน้ำหนักโดยเฉลี่ยอยู่ระหว่าง 330-1,500 กรัม มีปีกที่กว้างยาวประมาณ 74-120 เซนติเมตร ปีกของมันมีความเรียวยาวและแคบ ช่วยให้มันสามารถบินด้วยความเร็วสูง และมีความคล่องแคล่วในการเปลี่ยนทิศทางขณะบินได้ดี ปีกของมันยังมีขนปีกที่แข็งแรง ซึ่งช่วยลดแรงต้านอากาศเมื่อพุ่งตัวลงจากที่สูง หางของมันมีลักษณะยาวและเป็นพัด ช่วยในการควบคุมทิศทางและความสมดุลเมื่อพุ่งลงจับเหยื่อ ส่วนหัวของมันมักมีสีดำหรือสีเทาเข้ม โดยเฉพาะบริเวณรอบดวงตาจะมีลายสีดำที่เรียกว่าหนวด ซึ่งช่วยลดแสงสะท้อนและช่วยให้มองเห็นเหยื่อได้ชัดเจนขึ้น หลังของเหยี่ยวเพเรกริน มักมีสีเทาเข้มหรือฟ้าหม่น มีลวดลายคล้ายกับลายหินอ่อน ส่วนท้องของมันมีสีขาวหรือครีม และมีลายเป็นเส้นหรือขีดสีดำ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นที่ช่วยในการระบุชนิดของเหยี่ยวเพเรกริน ปากและกรงเล็บของเหยี่ยวเพเรกริน มีความแหลมคมและแข็งแรง ปากมีขอบที่เรียกว่า tomial tooth ซึ่งช่วยในการจับและฆ่าเหยื่อ เหยี่ยวเพเรกรินมีดวงตาที่มีขนาดใหญ่ และมีการมองเห็นที่คมชัดมาก ทำให้มันสามารถมองเห็นเหยื่อได้จากระยะไกล การมองเห็นที่เฉียบคมนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้เหยี่ยวชนิดนี้เป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพ แหล่งที่อยู่อาศัยของเหยี่ยวเพเรกริน เหยี่ยวเพเรกริน เป็นนกที่มีการกระจายตัวกว้างขวางมากที่สุดในโลก และสามารถปรับตัวให้เข้ากับแหล่งที่อยู่อาศัยหลากหลายประเภท เหยี่ยวเพเรกรินมักชอบทำรังบนหน้าผาสูงชัน โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาและหน้าผาริมทะเล ซึ่งเป็นการป้องกันจากผู้ล่า และสามารถมองเห็นพื้นที่ได้กว้างขวาง ซึ่งเหมาะในการล่าเหยื่อเพื่อเป็นอาหาร นอกจากนี้ยังสามารถพบเห็นเหยี่ยวเพเรกรินได้ในทะเลทรายที่มีหน้าผาสูงและเนินทรายสูงได้อีกด้วย และเรายังสามารถพบเหยี่ยวเพเรกรินได้ในเมืองใหญ่ทั่วโลก เพราะมันยังชอบทำรังบนตึกสูง อาคาร และสะพาน เนื่องจากมีลักษณะคล้ายกับหน้าผา ที่สำคัญในเมืองใหญ่ๆ ยังมีนกพิราบและนกอื่นๆ ที่เป็นเหยื่อสำคัญสำหรับเหยี่ยวเพเรกรินอีกด้วย เหยี่ยวเพเรกรินเป็นนกที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งในแหล่งธรรมชาติและพื้นที่ที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งทำให้พวกมันสามารถพบได้ในทุกทวีปของโลก ยกเว้นแอนตาร์กติกา พฤติกรรมของเหยี่ยวเพเรกริน เหยี่ยวเพเรกริน เป็นนักล่าที่มีความสามารถในการบินเร็วมาก โดยเฉพาะเมื่อพุ่งลงจากที่สูงในขณะล่าเหยื่อ ซึ่งสามารถทำความเร็วได้ถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้มันเป็นสัตว์ที่มีความเร็วที่สุดในโลก เหยี่ยวชนิดนี้มักล่าเหยื่อที่เป็นนกขนาดเล็กและขนาดกลาง เช่น นกพิราบ นกน้ำ และนกขนาดเล็กอื่นๆ โดยการพุ่งตัวลงจับเหยื่อกลางอากาศ ประชากรของเหยี่ยวเพเรกริน ประชากรของเหยี่ยวเพเรกริน ได้ฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา หลังจากที่เคยอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 เหยี่ยวเพเรกริน เคยประสบปัญหาจำนวนประชากรลดลงอย่างมากในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 เนื่องจากการใช้สารเคมี DDT ซึ่งทำให้เปลือกไข่ของมันบางและแตกหักง่าย ส่งผลให้จำนวนลูกนกที่เกิดใหม่ลดลงอย่างมาก แต่หลังจากมีการห้ามใช้ DDT ในหลายประเทศและการดำเนินโครงการอนุรักษ์ต่างๆ ประชากรเหยี่ยวเพเรกรินได้ฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในอเมริกาเหนือและยุโรป สถานะปัจจุบัน ในปัจจุบัน เหยี่ยวเพเรกริน ถูกจัดอยู่ในประเภทที่มีความเสี่ยงต่ำ โดยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ IUCN เนื่องจากมีประชากรที่เสถียรและแพร่หลายไปทั่วโลก โดยจำนวนของพวกมันเชื่อว่ามีหลายแสนตัวทั่วโลก การอนุรักษ์ การอนุรักษ์เหยี่ยวเพเรกริน เป็นหนึ่งในความสำเร็จด้านการอนุรักษ์ที่สำคัญ เนื่องจากจำนวนประชากรของเหยี่ยวชนิดนี้เคยลดลงอย่างมากจากการใช้สารเคมี DDT ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 แต่สามารถฟื้นตัวกลับมาได้ด้วยความพยายามในการอนุรักษ์อย่างจริงจัง แม้ว่าจะฟื้นตัวขึ้นแล้ว แต่การอนุรักษ์และการติดตามประชากรเหยี่ยวเพเรกรินยังคงมีความสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าประชากรของพวกมันจะยังคงแข็งแรง และไม่เผชิญกับภัยคุกคามใหม่ในอนาคต โดยมีการดำเนินโครงการเพาะพันธุ์เหยี่ยวเพเรกริน และปล่อยนกที่เพาะพันธุ์เหล่านี้กลับคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งช่วยให้ประชากรของเหยี่ยวชนิดนี้ในธรรมชาติกลับมาเพิ่มมากขึ้น การปกป้องแหล่งที่อยู่อาศัย การปกป้องแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ เช่น หน้าผาและพื้นที่ชายฝั่ง รวมถึงการจัดตั้งพื้นที่อนุรักษ์ ที่มีส่วนสำคัญช่วยในการรักษาประชากรของเหยี่ยวเพเรกริน นอกจากนี้ ยังมีการศึกษาและการให้ความรู้แก่สาธารณชนเกี่ยวกับความสำคัญของเหยี่ยวเพเรกริน และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อเพิ่มบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการอนุรักษ์และความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ จากความพยายามในการอนุรักษ์เหล่านี้ เหยี่ยวเพเรกรินได้รับการฟื้นฟูประชากรและปัจจุบันถูกจัดอยู่ในประเภทที่มีความเสี่ยงต่ำ โดยองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือ IUCN บทสรุปคือเหยี่ยวเพเรกริน เป็นหนึ่งในนกนักล่าที่น่าทึ่งที่สุดในโลก ด้วยความเร็วที่ไม่เป็นรองใครและพฤติกรรมการล่าที่แม่นยำ มันถือเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในโลก โดยเฉพาะในขณะที่พุ่งตัวลงจากที่สูงเพื่อจับเหยื่อ ซึ่งสามารถทำความเร็วได้ถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเหยี่ยวเพเรกรินสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าผา ป่าไม้ ชายฝั่งทะเล หรือแม้แต่ในเมืองใหญ่ ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ประชากรของเหยี่ยวเพเรกรินลดลงอย่างมาก เนื่องจากมีการใช้สารเคมี DDT แต่ด้วยความพยายามในการอนุรักษ์ เช่น การห้ามใช้ DDT และการดำเนินโครงการเพาะพันธุ์และปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เหยี่ยวเพเรกรินสามารถฟื้นตัวและกลายเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของความสำเร็จในการอนุรักษ์สัตว์ป่า โดยรวมแล้ว เหยี่ยวเพเรกรินเป็นสัญลักษณ์ของความเร็ว พลัง และการปรับตัวที่น่าทึ่ง มันไม่เพียงแต่เป็นนักล่าที่เก่งกาจ แต่ยังเป็นตัวอย่างที่สำคัญของการฟื้นฟู และการอนุรักษ์สัตว์ป่าที่ประสบความสำเร็จในยุคสมัยใหม่ ในโลกของสัตว์ป่า มีสัตว์หลากหลายชนิดที่มีความสามารถพิเศษในการปรับตัวและเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย บางชนิดมีความสามารถในการพรางตัวเพื่อหลีกเลี่ยงนักล่า บางชนิดมีความสามารถในการปีนป่ายหรือดำน้ำเพื่อหาอาหาร แต่มีสัตว์บกชนิดหนึ่งที่เป็นเลิศในด้านความเร็วและความว่องไว นั่นก็คือเสือชีตาห์ซึ่งเป็นสัตว์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลก เสือชีตาห์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในตระกูลแมว และเป็นสัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วนี้ช่วยให้พวกมันจับเหยื่อได้อย่างว่องไวและรวดเร็ว ลักษณะเด่นของเสือชีตาห์คือ ลำตัวเพรียวบาง กล้ามเนื้อแข็งแรง ขาที่ยาวและทรงพลัง หัวเล็กและหางยาว ซึ่งช่วยในการทรงตัวขณะวิ่ง มีจุดสีดำทั่วร่างกาย และมีเส้นดำที่เรียกว่า tear marks ที่ลากจากมุมตาไปถึงปาก ถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือชีตาห์สามารถพบได้ในพื้นที่กว้างใหญ่ของแอฟริกา โดยเฉพาะในทุ่งหญ้าซาวันนา และมีประชากรที่น้อยมากในบางส่วนของอิหร่าน พฤติกรรมของเสือชีตาห์ เสือชีตาห์มักล่าเหยื่อเป็นกลุ่มเล็กๆ หรือตัวเดียว ชอบล่าในเวลากลางวันเป็นหลัก เพื่อลดการปะทะกับสัตว์นักล่าชนิดอื่นๆ ความเร็วของเสือชีตาห์คือ 1. ความเร็วสูงสุด เสือชีตาห์สามารถวิ่งได้เร็วที่สุด 112-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 70-75 ไมล์ต่อชั่วโมง และความเร็วในการวิ่งระยะทางสั้นๆ ประมาณ 200-300 เมตร การวิ่งในระยะทางนี้ เสือชีตาห์จะใช้เวลาประมาณ 20-30 วินาทีเท่านั้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วและสภาพแวดล้อมในขณะนั้นด้วย 2. การเร่งความเร็ว เสือชีตาห์สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลาเพียง 3 วินาที ซึ่งเร็วกว่ารถยนต์หลายรุ่น 3. ร่างกายที่เหมาะสมกับการวิ่ง เสือชีตาห์มีลำตัวที่เพรียวบาง ขาที่ยาวและทรงพลัง กล้ามเนื้อแข็งแรง และหัวเล็ก นอกจากนี้ยังมีหางยาวที่ช่วยในการทรงตัวขณะวิ่ง โครงสร้างและความสุดยอดของเสือชีตาห์ 1. โครงสร้างกล้ามเนื้อและกระดูก เสือชีตาห์มีโครงสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อการวิ่งอย่างรวดเร็ว กล้ามเนื้อขาและกระดูกที่ยืดหยุ่นทำให้สามารถยืดและหดขาได้อย่างรวดเร็ว 2. ระบบทางเดินหายใจ เสือชีตาห์มีระบบทางเดินหายใจที่มีประสิทธิภาพสูง มีหัวใจและปอดที่ใหญ่ ช่วยให้มีการส่งออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็วและเพียงพอขณะวิ่ง 3. โครงสร้างเส้นเอ็นและข้อเท้า เสือชีตาห์มีเส้นเอ็นที่ยืดหยุ่นและข้อเท้าที่สามารถปรับตัวได้ดี ช่วยในการทำความเร็วและการเลี้ยวที่รวดเร็ว 4. การใช้หางเพื่อการทรงตัว หางยาวของเสือชีตาห์ทำหน้าที่เป็นเสมือนหางเสือเรือ ช่วยในการทรงตัวและการเลี้ยวขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง สถานะของการอนุรักษ์เสือชีตาห์ 1. ความเสี่ยงสูญพันธุ์ เสือชีตาห์ถูกจัดให้อยู่ในประเภทเสี่ยงสูญพันธุ์ในบัญชีแดงของ IUCN ซึ่งหมายความว่า เสือชีตาห์มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ 2. ประชากรและถิ่นที่อยู่อาศัย ปัจจุบันมีเสือชีตาห์ในธรรมชาติประมาณ 7,100 ตัว ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในแอฟริกา โดยเฉพาะในประเทศนามิเบีย บอตสวานา แอฟริกาใต้ และแองโกลา ส่วนในอิหร่านมีเสือชีตาห์เอเชีย ซึ่งเป็นชนิดย่อยที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง มีเหลือเพียงไม่กี่สิบตัวเท่านั้น สาเหตุหลักของการลดลงของประชากรเสือชีตาห์ 1. การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย การขยายตัวของที่อยู่อาศัยมนุษย์ เกษตรกรรม และการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ทำให้พื้นที่ถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือชีตาห์ลดลง 2. การลดลงของแหล่งอาหาร การล่าสัตว์ป่าเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ ทำให้แหล่งอาหารของเสือชีตาห์ลดลง 3. ความขัดแย้งกับมนุษย์ เสือชีตาห์มักถูกฆ่าโดยเกษตรกรในบางครั้ง เพื่อตอบโต้การโจมตีของพวกมันที่จะมากินสัตว์เลี้ยง 4. การลักลอบล่าและการค้า การลักลอบล่าเสือชีตาห์เพื่อการค้าสัตว์อย่างผิดกฎหมาย และการใช้ประโยชน์อื่นๆ ส่งผลให้ประชากรของพวกมันลดลงอย่างรวดเร็ว ความพยายามในการอนุรักษ์เสือชีตาห์ 1. โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟู มีองค์กรอนุรักษ์หลายแห่ง เช่น Cheetah Conservation Fund CCF ได้ทำโครงการเพื่อฟื้นฟูประชากรเสือชีตาห์และถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมัน 2. การศึกษาและการให้ความรู้ การให้ความรู้แก่ชุมชนท้องถิ่นเกี่ยวกับความสำคัญของการอนุรักษ์เสือชีตาห์เพื่อรักษาระบบนิเวศที่สมบูรณ์ 3. การวิจัยและการติดตาม มีการวิจัยเกี่ยวกับชีววิทยาและพฤติกรรมของเสือชีตาห์เพื่อเป็นการพัฒนากลยุทธ์ในการอนุรักษ์เสือชีตาห์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยรวมแล้วสถานการณ์อนุรักษ์เสือชีตาห์นั้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก เนื่องจากประชากรของพวกมันลดลงอย่างมากในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา โดยสาเหตุหลักมาจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย การล่าพวกมัน และความขัดแย้งกับมนุษย์ บทสรุปความมหัศจรรย์ของเสือชีตาห์ ในป่ากว้างใหญ่ของแอฟริกา เสือชีตาห์เป็นราชาแห่งความเร็วที่ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้ ด้วยความสามารถในการวิ่งที่รวดเร็วและการล่าเหยื่อที่มีประสิทธิภาพ เสือชีตาห์เป็นนักล่าที่น่าเกรงขามและได้รับการยกย่องว่าเป็นสัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก แต่ความเร็วและความว่องไวของเสือชีตาห์ไม่ได้มาเพียงจากธรรมชาติที่เอื้ออำนวยเท่านั้น มันยังเป็นผลมาจากวิวัฒนาการและการปรับตัวที่ซับซ้อนหลายประการ เสือชีตาห์มีลำตัวที่เพรียวบาง กล้ามเนื้อแข็งแรง และขาที่ยาว ซึ่งช่วยให้มันสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 112 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสือชีตาห์ไม่เพียงแค่มีความเร็วในการวิ่งที่น่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังมีคุณสมบัติทางกายภาพและพฤติกรรมที่ทำให้มันเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งทำให้พวกมันเป็นคู่แข่งที่ยากจะเอาชนะได้ในโลกของสัตว์ป่า แม้ว่าเสือชีตาห์นั้นจะเป็นนักล่าที่มีความสามารถสูง แต่มันก็เผชิญกับความท้าทายในการเอาชีวิตรอดในธรรมชาติ ด้วยการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย การลดลงของแหล่งอาหาร และความขัดแย้งกับมนุษย์ทำให้ประชากรของเสือชีตาห์ลดลงอย่างมากในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา สถานการณ์อนุรักษ์ของเสือชีตาห์ในปัจจุบันจัดอยู่ในประเภทเสี่ยงสูญพันธุ์และต้องการความพยายามในการอนุรักษ์อย่างจริงจัง การอนุรักษ์เสือชีตาห์ไม่ได้หมายความเพียงแค่การรักษาสัตว์ชนิดหนึ่งให้คงอยู่ แต่ยังเป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ และสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับสัตว์ป่าในแอฟริกาและทั่วโลก ในโลกของสัตว์ทะเล มีสัตว์ทะเลหลายชนิดที่เป็นที่รู้จักกันดีว่ามีความเร็วในการเคลื่อนที่ในน้ำสูง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ช่วยให้พวกมันสามารถล่าเหยื่อหรือหลบหลีกศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่นปลาฉลามมาโก ปลาโลมา และปลาทูน่า แต่นอกจากกลุ่มของสัตว์ทะเลที่ว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วเหล่านี้ มีปลาอีกหนึ่งชนิดที่เป็นที่ยอมรับว่าเป็นปลาที่เร็วที่สุดในโลก คือปลากระทงแทง เซลฟิช อาจคุ้นชื่อกันว่ากระทงแทงร่ม หรือปลากระทงร่ม ปลากระโทงแทงหรือที่เรียกว่า sailfish เป็นปลาทะเลที่มีลักษณะโดดเด่นและน่าสนใจมาก ปลาชนิดนี้มีครีบหลังที่ใหญ่และสูง ซึ่งเมื่อลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำจะดูคล้ายกับใบเรือที่เป็นที่มาของชื่อ sailfish นั่นเอง ปลากระโทงแทงมีจะงอยปากที่ยาวและแหลม มันจะใช้จะงอยปากที่ยาวในการล่าเหยื่อ ทำให้มันเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพสูงในมหาสมุทร ปลาชนิดนี้เป็นหนึ่งในปลาที่ว่ายน้ำได้เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วสูงสุดที่ประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วนี้ช่วยให้ปลากระโทงแทงสามารถจับเหยื่อได้อย่างง่ายดาย ลักษณะที่โดดเด่นของปลากระโทงแทงมีดังนี้ 1. ครีบหลังใหญ่คล้ายใบเรือ ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของปลากระโทงแทง คือครีบหลังที่ยาวและสูง ซึ่งเมื่อยกขึ้นมาจะดูคล้ายกับใบเรือ ครีบนี้สามารถพับลงได้เมื่อมันต้องว่ายน้ำด้วยความเร็วสูง เพื่อช่วยลดแรงต้านของน้ำ 2. จะงอยปากของปลากระโทงแทง ปลากระโทงแทงมีจะงอยปากที่ยาวและแหลม ลักษณะคล้ายดาบ ซึ่งช่วยในการล่าเหยื่อและจับเหยื่ออย่างมีประสิทธิภาพ 3. ลำตัวที่เรียวยาว ร่างกายของปลากระโทงแทงมีความเรียวยาวและดูแบน ทำให้มันมีความคล่องแคล่วสูงในการว่ายน้ำ 4. ความเร็วสูง ปลากระโทงแทง เป็นปลาที่ว่ายน้ำได้เร็วที่สุดชนิดหนึ่งในมหาสมุทร สามารถว่ายน้ำด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 5. สีสันสวยงาม ปลากระโทงแทง มักมีสีฟ้าเข้ม น้ำเงิน หรือม่วง โดยเฉพาะด้านบนของลำตัว ส่วนท้องมักเป็นสีขาว และสีของปลาชนิดนี้สามารถเปลี่ยนได้ตามอารมณ์และสภาพแวดล้อม 6. ขนาด ปลากระโทงแทงสามารถมีความยาวตั้งแต่ 1.2 ถึง 3.5 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 90 กิโลกรัม หรืออาจมากกว่านั้น 7. ครีบอกและครีบหาง ครีบอกของปลากระโทงแทงจะยาวและแคบ ส่วนครีบหางมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งช่วยในการว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ 8. พฤติกรรมการล่า ปลากระโทงแทงเป็นนักล่าที่ว่องไว ใช้ความเร็วและครีบหลังในการล้อมและโจมตีฝูงปลาที่มีขนาดเล็ก ปลากระโทงแทงเป็นสัตว์ที่มีลักษณะเด่นเฉพาะ และเป็นปลาที่มีบทบาทสำคัญทั้งในระบบนิเวศทางทะเล และกิจกรรมในด้านกีฬาตกปลา ถิ่นที่อยู่อาศัยของปลากระโทงแทง ปลากระโทงแทงเป็นปลาทะเลที่พบได้ในน่านน้ำเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนทั่วโลก โดยมีการกระจายตัวอย่างกว้างขวางในมหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดีย ปลาชนิดนี้มักอาศัยอยู่ในน่านน้ำเปิดห่างจากชายฝั่ง แต่บางครั้งก็สามารถพบได้ใกล้กับแนวปะการังหรือพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่มันสามารถพบเหยื่อได้ง่าย ปลากระโทงแทงชอบอาศัยอยู่ในน้ำที่มีอุณหภูมิประมาณ 21-30 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตและการล่าเหยื่อ พวกมันมักจะอยู่ใกล้กับผิวน้ำ แต่สามารถดำน้ำลงไปที่ความลึกได้ถึง 200 เมตร เพื่อหาอาหารหรือหลบหนีจากศัตรู นอกจากนี้ ปลากระโทงแทงยังมีพฤติกรรมการอพยพตามฤดูกาล โดยจะเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของอาหารมากขึ้น หรือมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการวางไข่ การอพยพนี้มักเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำและกระแสน้ำในมหาสมุทร พื้นที่ที่พบปลากระโทงแทงมากที่สุดได้แก่ บริเวณอ่าวเม็กซิโก แคริบเบียนซี ชายฝั่งของฟลอริดา บริเวณทะเลแดง และน่านน้ำรอบหมู่เกาะอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ การปรากฏตัวของปลาในพื้นที่เหล่านี้ทำให้เป็นที่นิยมสำหรับกิจกรรมตกปลากีฬาและการท่องเที่ยวทางทะเล ปลากระโทงแทงที่เคยจับได้ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ถูกจับได้ในปี 1947 ที่ชายฝั่งประเทศเอกวาดอร์ ปลาตัวนี้มีน้ำหนักถึง 100.24 กิโลกรัม หรือประมาณ 221 ปอนด์ ขนาดตัวของปลาตัวนี้ทำให้มันเป็นปลากระโทงแทงที่ใหญ่ที่สุดที่มีการบันทึกอย่างเป็นทางการในการแข่งขันตกปลา และความสำเร็จครั้งนี้ยังคงเป็นสถิติโลกในปัจจุบันตามบันทึกของ International Game Fish Association หรือ IGFA การเข้าใจถึงถิ่นที่อยู่อาศัยและพฤติกรรมของปลากระโทงแทงเป็นสิ่งสำคัญในการอนุรักษ์และจัดการทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน เพื่อให้แน่ใจว่าปลาชนิดนี้จะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศทางทะเลและมีบทบาทสำคัญต่อความหลากหลายทางชีวภาพต่อไป การอนุรักษ์ปลากระโทงแทง การอนุรักษ์ปลากระโทงแทงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เนื่องจากปลาชนิดนี้เป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่มีความสำคัญทั้งทางเศรษฐกิจและระบบนิเวศทางทะเล อย่างไรก็ตาม ปลากระโทงแทงกำลังเผชิญกับความท้าทายจากการประมงเกินขนาดและการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ทำให้การอนุรักษ์ปลาชนิดนี้เป็นสิ่งจำเป็น หนึ่งในวิธีการอนุรักษ์ที่สำคัญ คือการกำหนดขีดจำกัดการจับปลาเพื่อควบคุมปริมาณปลากระทงแทงที่สามารถจับได้ในแต่ละปี ซึ่งช่วยป้องกันการจับปลาที่เกินขนาดและรักษาปริมาณประชากรของปลาชนิดนี้ให้อยู่ในระดับที่ยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการใช้เครื่องมือจับปลาที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และการจัดพื้นที่คุ้มครองทางทะเล เพื่อให้ปลากระทงแทงมีแหล่งที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย อีกหนึ่งแนวทางที่สำคัญคือการศึกษาและสร้างความตระหนักรู้ให้กับหมู่นักตกปลาและประชาชนทั่วไป เกี่ยวกับความสำคัญของปลากระทงแทง และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการจับปลาที่เกินขนาด รวมถึงการส่งเสริมแนวทางการตกปลากีฬาแบบ Catch and Release ซึ่งนักตกปลาสามารถปล่อยปลากลับลงสู่ทะเลหลังจากจับได้ เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดต่อประชากรของปลาในทะเล นอกจากนี้การอนุรักษ์ปลากระทงแทง ยังต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ เนื่องจากปลาชนิดนี้อาศัยอยู่ในทะเลเปิดที่ข้ามเขตแดนของแต่ละประเทศ การจัดทำข้อตกลงระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์และการจัดการประมงอย่างยั่งยืน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยรักษาประชากรปลากระทงแทงให้คงอยู่ต่อไปในอนาคต การอนุรักษ์ปลากระทงแทงเป็นความพยายามที่ต้องใช้เวลาและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน แต่หากเราทำอย่างถูกต้องและยั่งยืน จะช่วยให้ปลากระทงแทงยังคงเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศทางทะเล และสร้างคุณค่าให้กับมนุษย์ต่อไปได้ ในอนาคต บทสรุปของปลากระทงแทง ปลากระทงแทง เซลฟิช เป็นปลาทะเลที่ว่ายน้ำได้เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันมีครีบหลังขนาดใหญ่ดูคล้ายใบเรือ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นเฉพาะของปลาชนิดนี้ มันมีจะงอยปากยาวและแหลมที่ใช้ในการล่าและจับเหยื่อ มีลำตัวเรียวยาว มีสีสันที่สวยงาม มักพบได้ในน่านน้ำเขตร้อนและกึ่งเขตร้อนทั่วโลก ทั้งในมหาสมุทรแอตแลนติก แปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดีย นอกจากนี้ปลากระทงแทง ยังมีบทบาทสำคัญทั้งในระบบนิเวศทางทะเล และกีฬาแข่งขันตกปลาที่เป็นที่นิยมของนักตกปลาทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ